สถานะแฟนจากปากพลอยผู้จัดการเบลล่าเปิดใจหลังเจอวิล ชวิณ กระแสข่าวมีออกมาเรื่อยๆสำหรับความสัมพันธ์ของเบลล่าราณีกับไฮโซหมื่นล้านทายาทตระกูลดัง วิล ชวิณ เจียรวนนท์ที่กลายเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโซเชียล แม้ว่าจะมีข่าวออกมาแต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันจริงหรือเปล่า ล่าสุดพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าที่มาร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดค่ายเพลงพลอยให้สัมภาษณ์กับรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ถึงความรักครั้งใหม่ของเบลล่าว่าช่วงปลายเดือนนี้เบลล่าจะออกงานมาพูดเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเอง แต่สำหรับตนเองยอมรับว่าเคยได้มีโอกาสเจอคุณวิวมาบ้างแล้ว ซึ่งเขาก็สุภาพตามภาพที่ทุกคนเห็น เป็นคนมีสัมมาคารวะและพูดจาดี ส่วนเรื่องอื่นๆอยากให้เบลล่ามาตอบเองดีกว่า ส่วนที่แฟนๆแห่แซวว่าเหมือนเป็นพรหมลิขิต พลอยก็บอกว่าละครพรหมลิขิตเป็นละครที่ดี และตนเองก็อยากให้ชีวิตของเบลล่าเป็นเหมือนในละคร ซึ่งถ้าเบลล่ามีความสุขตนเองก็มีความสุขไปด้วย และรู้สึกดีใจที่ทุกคนร่วมรุ้นไปกับเบลล่า